สวัสดีพี่น้องทา้งภายในต่างประเทศปมะ่ถูกผูทุกคนเดิกนี่ก็มาพบพกับากกกเ,เา้าคันคือเกาสิภาพี่น้องไปสิเบ็ดยู่้องเดิอพี่น้องไปหาายู้ากินเมื่อนี่มานำไปเบิองน้ำกันพี่น้อง เจ้าคันเป็นจิตเบสเน่ยค่ะถ้าฐพี่น้องมะเบย์งนเขาในหน้าก่อนเด้ออันนี้ก็เป็นหน้าเจ้าคันเองของเจ้าคันเองเด้อพี่น้องเลยนี่ก็แม่นเขาผ่านนำกำลังถอกำลังสิตใจโน้มกำลังสิดก่อเหมาเด้อพี่น้องเลยเนี่ก็สิษฐ์พี่น้องไปจิตเบสโตไปเบิงร้าพี่น้องไปน้ำกันมา ตอนนี้เช้าคันกันมาหอดบนชิดเวทเด้อกำลังผิดนุ่งกันแหอยู่ตัวนึงพี่น้องมาแน่นี่จะเป็นปลาขาวเด้อพี่น้องเลยเจริละเมอเช้าคันกะออกมาหาอยู่หากินคือพี่น้องเห็นนี่ยเด้อผี่น้องเลยฝนโจ๊กแห้งมาเกิดนนแดดร้อนก็ได้ว่าร้องมาชิดเบ็ดเบิ่งกับมันอยู่เบิ่งจมูกต่อไปพี่น้องมาเช้าคันสิมันไหนจำไรจำมาเบิ่งกันเด้อบาา พอมาหาอยู่หากินเจ้าคั่นกะในจ่วงคนนอกก็บ่ได้เฮ็ดได้หาหยังบ่มีเงินว่าสิซาพี่น้องเลยหากินไปซ้ําเขาในหน้าสุกบ่ได้เก็บเกี่ยวบ่ได้ขายบ่ได้ Happy <laughs> Tomorrow. ตลาดข้างถนเสนหนึ่งขณะอยู่าทางนู้นต้องขับกับเบิร์ตพี่น้องเอกากทสิเที่ยวไปเต้ตลาดแล้วกับโบไว้โบว่าเช้าข้าเนึงกับโมเป็นสิห่างสินี่เนิบพี่น้องเอ้ยเบ็ดไทยใจหน้าเดี่ยงเบ็ดเดี่ยงไกลไปเด็กๆน้อยๆก็เลยอยู่ได้กินนี่กับออกมาเมื่อนี้มาจีบเบ็ดคือเกาพี่น้องเห็นไหมก็เลยอยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย าผูหนามผู้ไหนตอนนี้เศ้าคันกัสิใหญ่ไปชิดเบนใหม่อีกเริ่พี่นอกเลยเพราะว่าเบินตัว้าคันชิดมากบางแล้วแต่ก่ได้ในป่าเจ็ดเป็นโตพี่นอกท่านพอนพอแจวดอกชิดไปต่ออีกนจามมเพ้าคันยสิเมื่อรัระเบิงนกกันพี่นอก ติดเบิ่งเจ้าพันธุ์ก็มาฮอดห้องใหม่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยน้องนั่งไปมื้ก่อนจัก3 4สิคอยกลับเมื่อพี่น้องนบ่ได้ ไดเติบเลยพี่น้อกเลยเอามาใชน้นไหนะมีค่ากลับเมื่อในเช้า่สีแดงเยเนอ่านิกับพืบ้านนิวพอพี่น้อกเลยโอ้ยจะพอบรูทแปเป็นคืนพี่น้อกแรื่อน้อก้านเดียวช่มาหลอดสดพี่นดองเลยยเยั ได้อยู่ดอกบางคนนึ่งพี่น้นองเย เล็ดขันเน่ชาพอได้กินอยู่พี่น้องทั้งปลาค้าวปลาคอปลาทงปลาคอมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อพอได้อยู่ได้กินอยู่ตเาเองพนยากกินฮัอยากกระหอบมาร่มพุ่มพวพี่น้องเอ้ยแจ็คเวดแจ็คกระตา ย้ำเลยยูได้กินต่อไปพี่น้องเอ้ยนั่นก็พอยายเนี่ยแหลพี่น้องเลยเป็นใมากอนนี้กับตัวนี้ยายกูโมพี่น้องเอ้ยพ่อเลยตุกเนี่ยได้เจอแต่มาอยู่พี่น้องมาอยู่ออกมาหให้มากินกับพ่อเลยกินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ิดเว็ดเน่ใส่เว็ดผันเน่ได้จางไหนจังเรงาอะไรต้เาไหไ่ต้นาากใกใบไชถ้าไปโตว่าจะจักินหรือว่าเพลเนี่ยคอยเสิรท่านเลยกินม่ใชิไมากินขาวเพลนสินี่ ເພິ່ນຮູ້ກະມาອີກຄັນຫນາບໍูູ່້ກະບໍ່ວ່າເມື່ອຍແນ່ໃດເອີເພິ່ນໄດ້ກິນແລືຊາ3 0 0 0ົນືອຮງຮเາาື້ໄດກະບໍ່ໄວຊາງໍດนເ ม้ <laughs> ่ตอนนี้เช้าคั้นก็จะได้เมื่ออาเดอแบบนี้เพราะว่าไปเสะบนนี้ก็โ่งิดโม่งเวทโม่งแล้เมื่อเตยูก็กินที่แบบนี้แล้วการออกมาหากินเหมือนี้ก็คือมาดูงจุงติงเด้อพี่น้่งเลยจ็กเวทชีเวทขั้น ็ดติดนี่ก็บ่มัปานใดมื้อนี้รถเ็ดต่องโตพี่น้องคือพี่น้องเห็นั่นแหละได้น้ําเบ็ดคั่นเด้อเจ้คั่นใส่ไว้ตามหน้าเขาแล้วก็มานั่งติดเบ็ดนั่งติดเบ็ดแล้วก็ย้ายออกไปยามเบ็ดคั่นจะมาได้ปะคอตัวใหญ่เจอพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ปนได้ต้มอยู่มื้อนี้กะคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเขามาเบิ่งมาส่ทางในภายใน ประเทหล้าท่้งสรางประเทศก็ขอใหติดตามเช้าคันต่อต่อไปเนอเพื่เอ,อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปร้าง Youtube อย่าลืมก,กดติดตามเด้อพี่น้องเลยตอนนี้ได้พี่น,ออน้นองเลยมือนอาจ,จะพบพอกันใหม่บ๊ายบาย